ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเล่นเกมไดโนเสาร์กัน ซึ่งมันเป็นจูราสสิกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก Jurassic World แล้วก็เอแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อะไรของมันก็ไม่รู้โอ้ยไม่ไหวแล้วเร็วๆเลยอีก 10อ้าวจบจบไม่ต้องเล่นไปแล้วนี่หนึ่งอีกหนึ่งอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะอ๋ออะไรไม่รู้เกมนี้ค้างบ่อยจังวะเกมนี้เป็นเกมค้างในโลกโอ้แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยเอาตัวนี้ใช่ตัวใหม่เหรอจริงวะอ๋อโอเคไปอัพกงอัพเกขี้เกียจเดี๋ยวบอมบาร์ดีโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอะไรนะสองแล้วก็จะไปทำได้นี่มันเกินขอบเขตไปแล้วว่ะตัวไฮบริดมันก็ยังมาที่มันมีตัวแปลกๆวะตัวอะไรวะบราดิโรตัวนี้มียังวะเนี่ยเออมีแล้วงั้นเราไปถอดทูตทำเธอใช่ต่อสู้โอ้เอาตัวนี้ไปสู้กับตัวแรกก็ไทแรนโนซอรัสเหรอน่าจะไทแรนโนซอรัสไม่เป็นเอาเป็นสไปโนกิกะเวโลซิแรปเตอร์แล้วก็ตัวเชียร์อะไรไม่รู้ไปดูกูไม่เรียกเวโลซิแรปเตอร์ใครใช่ไหมมันก็เป็นแรปเตอร์เหมือนกันอะ เราแค่ชนะรอบเดียวแต่มันจะต้องชนะสามรอบ ไปไปเลย เฮ้ยตัวไฮบริดก็ไม่บอก อื้อหือ ใครจะไปชนะได้ ฮะ แพ้แน่นอนคราวนี้สไปโน ไปเดียวเราก็ตายแล้วเนี่ย damage เท่าไหร่ เฮ้ยไม่อ๋อกูลืมวิธีดู แต่มันไม่ใช่แบบ Jurassic Park นะ โอ้ม กูตาย damage ไม่เยอะเกิน ยิกะ เลือดมันยังค้างอยู่เลย โอ้โห โอ้ อ๋อมันต้องสู้สองตัวกัน กูลืมวิธีแล้ว ไปเล่นน้ำ งั้นเราไปสู้ใหม่กันเลย นี่โอเค วิมีโดโดเปล่าวะนะ เอา บอมบราดิโรโครโคดิโล แล้วก็ เธอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เทอริซิโน แล้วก็ ไทริก ข่าวก่อนไทบิดไม่มีใครรอด มา3 ต่อ 3เฮ้ย3 ต่อ 2จะต้องชนะได้แค่สองตัวแต่มันชนะแค่สามตัว จะได้เปรียบมัน ไปเลยบอมบราดิโรโครโคดิโล กูไม่ให้มันเปลี่ยนตัว กูไม่ให้มันเปลี่ยนตัว กูบอกให้มันเปลี่ยนตัว จะตีไป โอ้ยคุ้มกับการจับนะเนี่ย มีใครสน ไปไปไปเปลี่ยนตัวเลยรออะไรอ่ะ อ๋อ อะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ ตัวเดียวก็จะตายแล้วโอ้ ไอ้นี่มันโหดใช้ได้เลย โอ้ตายแล้ว โอ้ยเลือดกูจะไหลเอาเทอริซิโนว่า เทอริซิโน จะแพ้ตัวกากๆไม่ได้หรอเนี่ย ไปจ้า โอ้ แต่ damage มันเยอะนะครับ ไม่เป็นไร ผมขอตีนะครับ ตายไปเลย ก็หมาหน้าปากซอย หมาหน้าปากซอย เป็นไง โดนไดโนเสาร์หน้าปากซอยกัดไปหน่อย อะไร โอ้โห โอ้โห ตัวตาย บอมบาร์ดิโรโครโคดิโล อีเตี้ยงั่ง ไป โอ้ย ไปมัน คุ้มค่านะ มันคุ้มไหมเนี่ย ตีได้ damage มันโคตรกระจอก ที่เกิดมาเป็นจระเข้ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาแพ้คนอื่นโมโห ใครมันจะไปยอมแพ้วะ อยู่ไหนวะเนี่ย เออ นี่ ข้างหลังนี่ ผมไม่ยอมแพ้หรอก ผมจะเปลี่ยนเป็นบลู แล้วก็สกิบบิดี้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ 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 เราต้องชนะ เดี๋ยวต้องได้เปรียบมัน เนี่ย โอ้ย ปวดฉี่กัน มา เรา มันเอามาสองตัวไง ไป รออะไรอ่ะ วัวเลือดเยอะไปแทงเลย เออ มันเอาไอ้นกที่มันคล้ายๆโดโด้มา เหมือนมันน่าจะไม่ใช่โดโด้ มันร้องคำราม มา มา ผมบอก ผมไม่เจ็บเลยครับ นี่แหละ อ๋อ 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 อะไรเนี่ย ชิมปานซีนี่บ้าเหรอ นี่ตุ้ง มาแล้วกิ้งก่า โอ้โห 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 ตีอย่างหนัก ตายไปหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องตีไปทีละตัวเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห เหลือตัวเดียว อ้าว ไป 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 รออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย มาเลย กูโดนล็อกการเปลี่ยนตัว เว้ยแต่เราได้เปรียบมัน ไม่ตุ่มตุ่มต่ำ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  เด้ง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 สักที พอรู้สึกว่า จากตัวเลือด เยอะทำไมกลายเป็นตัวกากนะ ดูแบบเครียด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้าฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ มันตี โอ้ เหลือ จริงเอาบลูมาก่อนเอาบลูมาบลูคุณบลู ไปเลยสำนักคิโรบุชิ ดับเดอะไรที่สูง ดาวหางทะยานฟ้า มาแล้วมาแล้วปักซอย หมาหน้าปากซอยมา ดีปะ หมาหน้าปากซอยดีปะ คำราม ด้า อ้าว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 อะไรอะไร มดกัด มดกัดชัดๆ มดกัด มดกัด ไป อันนี้ติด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  เย้ได้ของแล้ว มาแล้ว อุ้ย เอามาปลาดูได้ เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัว50อุ้ย150อ่ะ หมาหน้าปากซอย ตอนนี้เราก็ได้ หมาหน้าปากซอยมาแล้ว โอ้ยกดอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูกดมั่วแล้ว ไม่ไหวแล้ว มัน ไม่มีใครเอาก็ซิล่าป่วนเมืองเลยนะ ว่าไดโนเสาร์ป่วนเมืองจบ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ตัว ผสมกับ ผสมกับจิ้งจก เฮ้ย ตัวอะไรดี ตัวเดบักคินันเนาะ ปีตัวเดมาคินัน อะไรเนี่ย ล่อนเรืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย ไปไหวแล้ว เอ้า มานี่เฉย อ๋อ อ๋อ ต่อสู้เหรอ โอ้โห บินทำไมเนี่ย เริ่มต้นที่ ดีเล็ก เห็นดีเล็ก เริ่มต้นที่ไอ้คอยาว ดีเอเลย ไปต่อสู้กับไอ้คอยาว โกงกันหรือเปล่า ขอบคุณครับ น้อยนี่นั่นเนาะ โอ้ เอาไปใช้ใหม่ได้ กีกา นี่ นี่ บลู ไม่รู้นะ เอาไปใช้ใหม่ได้หรือเปล่า ไม่เคยเล่น เกือบแล้วสิ เฮ้ย กูกดผิด เอาใช่คือ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว โอ้ย สเตโกว่ะ เขาก็ โอ้ย โอ้โห เจ็บอ่ะ มันกัดจะชัด ฟาดมั่ง ฮ่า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  ไม่ โอ้ จังการโจมตี กันได้ครับ ตีมา อุ้ย เอาโลแตก ปัง หมด โซลีเลตา เลตา โอ้ย เปลี่ยนตัวนั่นแหละ เปลี่ยนตัวอยู่นั่นแหละ ถ้าเปลี่ยนตัวทำไม อย่างนี้เลย ทีมกระจอก ไอ้กาก โอ้โห เลือดตัวนี้แบบ ไอเดียไม่ตายแล้ว กันก่อน กันไว้ก่อน ไอ้ยังไม่ทะลุด้วย โอ้โห ไอ้กระจอก กระโดดฟาดมาเพื่อ แต่อันนี้มันตัวตั้งแต่ ยัง เลเวล1 2 3เลยนะ วับ โอเค รอบท้ายผมจะชนะมัน ใช้ตัวเดียวมันก็จะตายเลยนะ เซลิลีลับ คุณตีเหรอ เอาผมขอตีบ้าง ผมก็ชนะไปเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าได้ดีเดียวเลยเอามาทำอะไรกันเนี่ย เกเก เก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  ไม่เกตไม่เกต โอ้โหกูจะอัปเกรดมันกี่ชาติวะเนี่ย กูจะอัปเกรดใช่ไหมกี่ชาติ ดูก่อน ไทรซีราทอป ใช่ปะ หรือว่าญาติไทรซีราทอป อีอ้วน อ้วนกับสมชายหรือเปล่า ว่าสมชายอ้วนกว่า อ๋ออ๋ออ๋อดีเอ็นเอหวาดกลัว กูจะแพ้มันเนี่ย ตอนนี้ มันจะแพ้แล้ว น่าจะแพ้ว่ะ จะแพ้ได้นะ อาจจะแพ้ก็ได้ อ๋อต่อสู้สองตัวแต่ผมเอามาสี่ตัวแต่ กลัวกูจะ กินเพิ่ม แต่เลือดก็เกือบเท่ากันนะ อุ้ย มดกัด อยู่เดี๋ยวมันก็จะตายเลย โอ้ยเจ็บอ่ะ ไอตัวนี้มันคุ้นๆว่ะ เข้าใจแล้ว โอ้ยเจ็บอ่ะ นี่ก็อินโดนีเซีย ไม่เงา ฟื้นฟู อ้ว จะตายแล้ว โอ้ย เลือดลด โอ้ย โอ้แม่ หนูจะตายแล้ว เออ ไทแรโนซอรัสเป็นไง กลิ่นปากนี่แรงจริงเลยนะ อุ้ย เจ็บอะ ว้าย ตัวสุดท้ายแล้ว ฮะ ยังรอดได้ไงวะเนี่ย เออ ใครเสร็จแล้ว เฮ้ย เอาใครมาต่อกันแบบนี้ ตั้ม โอ้ ล้มอะไรของมัน คาโน คาโนทอรัส ชาโดทอรัส ชาโดทอรัส คาโนทอรัส ทำอะไรของมันเนี่ย เอาเวน เอา กูเปลี่ยนตัวไม่ได้ ป้อง ชิบ โอ้โห โล่กูแตก โอ้ย โอ้ย กูโดนกัด โอ้ย เลือดมันเกือบเท่ากันเลยนะ เฮ้ย กันก่อน กันครับ ไปมา จะกันดาเมจนี้รอบหนึ่ง ไป ไป ป้อง ชิบ โอ้ย กระจอกมาก โหดมาก ถอนคำพูด แล้วแต่คาโนมันกากจริงนะ กาก รู เตอร์ คาโนทอรัสก็ได้ตายไป ตายไปตัวหนึ่ง เย้ ได้ตัวใหม่ด้วย เย้ อุ้ย จากจูราสสิกเวิลด์ใหม่ด้วย เดี๋ยวกีกาเอามาทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมดูดีเร็กก่อน ดูมเดย์เร็ก โอเค โอเค ไม่ไหวแล้ว โอ้ย กูจะเยี่ยวแตก กีกา บลู แล้วก็ทีเร็กกิน หรือว่าไทเรโนซอรัสอะ มันอ่านว่าไทเรโนซอรัสหรือเปล่า ทีเร็กมันสั้นนะ ไทเรโนซอรัสแน่เลย น่าจะอ่านว่าไทเรโน ไท ไปล่ามันเลย ไทแรโนบีส อ้าว ไปเกียบดิ โอ้ย ได้รู้สึกดีครับ ไดโนเสาร์กินเนื้อกับไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ สวัสดีครับ กีกา อ๋อ มันเปลี่ยนตัวเหรอ อ๋อ กูทำอะไรเนี่ย อ๋อ กูเพิ่ม อ๋อ เอาตะปอมมา ก็ตีเลยตายเลย อะไรของมัน เฮ้ย ดูมเดเล็ก เอาบลูไป นี่บลู บลูต้องเก็บไว้ที่หลังนะ ไม่ได้ล้างขี้ใช่ไหมเนี่ย คำราม ลาหมอ ลาหมอ ดูมเดเล็ก อาจจะได้สู้ อยากสู้กับดีเล็กอะ เออ ไม่ใช่อยากได้ดีเล็ก แหวะ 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 เออ กูตาย กูตาย ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น มา แค้นมึงนะ ไป จะได้ จะไม่กินจะได้ เต็มเต็มหน้าเลย อ้าย ไม่ไหวแล้ว กูรับบ่ได้ เฮ้ย ไม่ มันกัน กูเกลียดวันที่มันกัน แต่เราเสียดูมเดเล็กไป มา เอื้อ เราเสียดูมเดเล็ก โอ้โห มันเป็นหน้า กูจะชนะแบบ ตัวโหดกูจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ย ตัวนี้อีก โอ้ อะไร แลกกับตายไปตัวนึง แลกกับโจมตี หรือว่ากูจะไม่ได้โจมตีวะเนี่ย โอ้โห ปากมันยังเปื้อนเลือดอยู่เลย กูตายไปทั้งหมดสี่ตัวเต็มๆ มา เออ เออ เนอะ ไหนดูหน่อยว่าเรา แต่กีกามาทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ดีเล็กหรอ ชนะกีกาสองอัน เราจะวนมาได้เหรียญ หรือว่าไปดีเล็กวะเนี่ย ไม่ค่อยมาสู้พวกนี้กัน เอา กูกดมามั่วแล้ว ขอจับไดโนเสาร์มั่ง ดีดอนคลิกเจนวานาเวลาค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ